สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ มาพบกับสาวจีโร่อีกเด้อค่ะ เด้อเปลี่ยนช่องใหม่เลยเด้อค่ะ ติดตามได้เด้อค่ะ ในช่องสาวจีโร่
กินยังเนี่ย
Channel นะคะมื้อนี้เด้อค่ะ สาวจีโร่นะคะ
กินยังไม่กล้าเดินข้ามนะ
สีมาสาธิตนะคะ การผ่ามะพร้าวนะคะหน้ามะพร้าวที่เขาว่าอยู่ในเน็ตอยู่ในเฟซอยู่ในอีหยังที่มันออกไปหลายๆเขาว่ามันกินแล้วมันปึงปังเด้อค่ะมื้อนี้สิกินด้วยกันสามสี่ลูกนี่ว่ามื้อแรกนี่มันสิปึงปังปานใดเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งเด้อค่ะ เด้อเด้อเบิ่งเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออืมค่ะบ่ค่ะ เบิ่ง
โอเคฟันคนได้
อืมพกแถวพร้อมได้มันก็สิปึงปังขนาดใดนี่ค่ะเบิ่งเด้อค่ะนี่โอ้ยแสบแฮงเด้อค่ะเบิ่งสาธิตก่อนเนาะบ่ที่กินเนาะอื้อแสบดีค่ะนี่เบิ่งเด้อมันสิเอาน้ำมันออกเด้อค่ะมันอืมอืมเบิ่งแหน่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 นี่นี่อันนี้ลูกลูกลูกเดียวเด้อนี่ค่ะ ลูกเดียวนี่ ลูกเดียวเบิ่งเบิ่งเบิ่งยังหลายปานนี้ถ้าเบิดนี่สิเฮ็ดปานใดนี่สินอนหลับบ่ค่ะมื้อแลงนี่โอ้ตายตาย
ลูกเหนียว
เออ ลูกเหี่ยวบ่หรือว่าอีหยังเนาะเนาะตายตายตายให้เซลก็ว่ากันเด้อนี่อุตส่าห์ลงทุนเด้อค่ะ ไปขึ้นเอามาจากต้นมันเด้อนี่ค่ะก็สิตกต้นมะพร้าวตายอยู่ก่อนสิได้กินนี่ ลูกที่สองเลยนะคะบัดนี้คนให้กำลังใจก็หลายหลายเลยค่ะมาเฝ้าเบิ่งอยู่นี่ค่ะ
หากิน
ถ้ากินน้ำมะพร้าวหรือถ้ากินลูกมันดุอืมว่าจะไปเฮ็ดวุ้นมะพร้าวได้บัดนี้น้ำมันนี่กินแล้วก็ได้
แล้วเพื่อนไม่กิน
ข่าวที่กินข้าวมาเมื่อกองก็เอลีนะ
ที่ปวดฟันที่กินข้าวเออมันเยอะข้าวเลย
นี่ค่ะเด้อเบิ่ง
มันได้อยู่
อ
แม่แต่ว่า
ืม
ที่แท้มัน
ปั่นไม่ทันนะ
คักขนาด
ปั่นไม่ทันนะ
เนื้อมัน
จะไม่มีที่วางนะไม่สายเจรจา
เฮ็ดวุ้นมะพร้าวก็ได้เด้อค่ะ หลังจากนี้นะคะนะ
แต่ลงมาแล้วจ้ะ
นี่ค่ะ ยังเหลืออีกลูกหนึ่งเด้อค่ะนี่สิเก็บไว้ ว่าสิกินให้หมดนี่สิเอาไว้กินมื้ออื่นอีกนะคะอันนี้นะเอาไว้กินมื้ออื่นอีกนะคะ
แม่ยังมาเออ
มื้อนี้กินเป็นกะละมังนี่ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ ว่ามื้อแลงนี่ มันสิเป็นจังใดเดี๋ยวสิมา รายงานผลเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งคลิปหน้ากับสาวกิโลเด้อค่ะ ว่ามันสิปึงปังปานใดเนาะค่ะเนาะติดตามแหละ
ใครเป็นแม่
ให้กดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะ เด้อในช่องสาวจิโล Channel เด้อค่ะ เด้อมื้อนี้สวัสดีค่ะ